ซ่อมวิทยุ เสียบปลั๊กแล้ว เปิดไม่ขึ้นเลย ก็เปิดแถวๆนี้นะมันก็ไม่มีไฟขึ้นมาเลยนะครับนะ วิทยุเครื่องนี้ใช้พลังงานจาก AC ปลั๊กไฟ ไม่มีไฟมาอย่าง AC อยากจะรู้ว่ามันมีไฟมาอย่างเราก็เอามิเตอร์มานะเราก็ ลองวัดไฟดูนะ ตั้งมิเตอร์ที่250 โวลต์ AC จิ้มเข้าไปโอ้ยมันมาแล้วหนึ่งเส้นแล้ว โอ้ยไฟมาแล้ว ไฟมาแล้วแต่ไฟไม่เข้าหม้อแปลงพังแน่ๆเลยเนี่ยฮะ หม้อแปลงมันต้องพังแน่ๆเลยเพื่อนเอ้ย เมียนก็คักวะ ดูครับหม้อแปลงพังไหม โอ้ยมันยิ่งหายากเด้หม้อแปลงเห็นไหม ขึ้นไหมมิเตอร์ขึ้นนะครับ หม้อแปลงพังไปแล้วนะเนี่ย ยิ่งหายากอยู่นะหม้อแปลงเนี่ยฮะ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าหม้อแปลงกี่โวลต์เราก็ดูจากแบตเตอรี่เขานี่ก็ได้นะเพื่อนเห็นไหม4ก้อน6โวลต์ ทีนี้มันพังจริงเปล่าหรือว่าแค่สายหลุดอะทีนี้เข้าไปดูกันหน่อยนะครับเข้าไปดูกัน เราจะเข้าไปยังไงล่ะมันเข้าไปอย่างนั้นไม่ได้แล้วก็หมุนนอนออกมา เปิดออกมาดู มาดูนะครับ หม้อแปลงเขาขาดจริงหรือเปล่า วัดไม่เจอเลยหม้อแปลงเอาอยู่ไหนล่ะเนี่ยยังไงหม้อแปลงเขาเนี่ย หม้อแปลงตัวนี้วิมีแบตภายในด้วยเนี่ย โอ้ทำไมมันเยี่ยมยุดแบบนี้เนี่ยนะ ดูซิ ยังไงขาดไปเนี่ย บอขาดใจพี่น้องเอ้ย หม้อแปลงน่าจะพังไปแล้วนะ วัดค่าความต้านทานไม่เจอเลย นะครับ แล้วก็วัดตรงนี้ได้นะเนี่ยหม้อแปลงเนี่ยอย่างนี้ได้ด้วยนะเห็นไหม หม้อแปลงเขาขาดไปแล้วนะครับ เพื่อนครับ หม้อแปลงมันเป็นอะไรที่หายากนะก็เนื่องจากว่าหม้อแปลงลูกขนาดนี้เนี่ยมันหายากจริงๆนะ ถ้าเป็นลูกใหญ่กว่านี้เนี่ยขนาดแอมหนึ่งแล้วว่า ขนาดไซส์นี้นี่มันจะหาง่ายเนี่ยอย่างเงี้ยจะหาง่ายนะ เยอะเลยเนี่ยไซส์นี้แอมหนึ่งเนี่ยแอมครึ่งแอมหนึ่ง2แอม3แอมไปนู่น แต่ว่า ไซส์นี้มันหายาก มันหายากมากๆเลย หายากแล้วจะไปหาไหนทีนี้ โอ้ย นะครับ เห็นไหม ทีนี้ ขาดอะไรอ่ะอยู่นี่เนาะ โอ้ยร้อนจนกรอบจนพลาสติกมันกรอบแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้โหนะครับ อายุยาวนานครับ ก็เป็นแบบนี้ละเพื่อน เห็นไหมครับ กรอบขนาดนี้เลย ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอหาหม้อแปลงมาใส่ โอ้ ถ้าผมเจอปัญหาเกี่ยวกับหม้อแปลงแล้วเนี่ยผมจะลำบากเลยซ่อมวิทยุเนี่ย สวิตช์ก็หายาก หม้อแปลงก็ยาก ส่วนมากแล้วก็จะเป็นหม้อแปลงตัวใหญ่ นะครับ ก็เป็นแบบนั้น แล้วทีนี้มันจะต้องไปหาไหนล่ะ ใช้ที่ชาร์จไฟโทรศัพท์ก็ได้ ทีนี้ พวก switching ก็ได้ นะครับ เพราะว่าวิทยุ FM สถานีอยู่ใกล้อยู่ ก็ไม่น่าจะเป็นลดทอน การสร้างสัญญาณรบกวนอะไรก็ไม่น่าจะไปลดทอนสัญญาณอะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดว่าไกลก็อาจจะลำบากหน่อยนะถ้าเป็นพวก switching เนี่ยแหละ ทีนี้ก็ลองเครื่องเอาไว้ใช้งานได้ไหม นะหม้อแปลงนะครับ ลองเครื่องก่อนนะครับ ใช้ไฟ 5 โวลต์หรือว่า 6 โวลต์ก็ได้นะครับ แต่เครื่องเขาถึง 6 โวลต์นะครับ ถ้าเราใส่ 5 โวลต์จะได้ไหม ในส่วนเครื่องเขานี่กินไฟ 6 โวลต์ แบตเตอรี่ถ่านนี่ 6 โวลต์ แต่ทีนี้ถ้าเราเอาหม้อแปลงตัวอื่นที่มันต่ำกว่า 6 โวลต์มันจะได้ไหมก็ต้องลองนะ แล้วก็ถ้าจะเป็น switching power supply ก็เหมือนกับไอ้ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นั่นน่ะ มันจะได้ไหมนะ อันนี้ก็ต้องลองอีกนะครับ ทีนี้ในการทดสอบทดลองเนี่ย ในการทดสอบว่าเครื่องมันดังได้เนี่ย ผมก็จะเอา ภาคจ่ายไฟมาใส่เข้าไปเลยนะ ตรงนี้ ส่งมาสัก 5 โวลต์ ถ้า 5 โวลต์ใช้งานได้ รวมไปถึงในส่วนของ USB ใช้งานได้ ก็เอาที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ ตัวเหลือๆตัวเก่าๆหรือไปซื้อใหม่มาก็ได้ เพราะแต่มันใช้ได้ มันก็ได้หมด ทั้งนี้ทั้งนั้นมาดูก่อนว่าเครื่องเขาทำงานได้ไหม นะครับ ภาคจ่ายไฟ มาต่อเข้าครับ 5 โวลต์นะ ลองนะครับ ถ้าออกจากหม้อแปลงนะเพื่อน ถ้าออกจากหม้อแปลงนะครับ แบบนี้เลยนี่ก็จะมีไดโอดอยู่ภายในนะ จะเป็นไดโอดบริดจ์อยู่ แล้วก็ใส่เข้าไปขั้วไหนก็ได้นะ โดยไม่ต้องไปคำนึงนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีไดโอดแล้วก็ทำให้แรงดันไฟถูกต้องเองแหละครับ ทำไมมันเงียบเชียบอย่างเงี้ย
ไป ไหนครับ
ดังได้นะครับ ทีนี้พอดังได้แล้วนี่ก็นี่นะครับ ลองดู USB เขาเนี่ยนะโอ้ยมีไฟด้วยนะ เครื่องดังได้นะครับ นั่นก็หมายความว่าอาการเสียน่าจะมาจากในส่วนของ หม้อแปลงเพียงเท่านั้น ทีนี้ก็จัดหาหม้อแปลงมาใส่ได้เลย5 โวลต์ก็ได้6 โวลต์ก็ได้ นะครับเดี๋ยวนี้5 โวลต์นะครับจ่ายเข้าไปเนี่ย ได้อยู่นะครับ เพื่อนๆครับ หม้อแปลง ได้มาแบบนี้ ตัวเดิมมี2เส้นนะทางไฟออก แต่ตัวใหม่นี่ได้มาโอ้โห3เส้นเลย ตัวใหม่มันก็ไม่ได้ใหม่อะไรหรอก เพื่อนถอดให้ ทีนี้เดี๋ยวผมต่อตัวนี้เข้าแล้วก็ลองดูไฟที่ออกมามันจะได้เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆเห็นหม้อแปลงที่เป็น2เส้น แล้วก็3เส้นมาแบบนี้เนี่ยตัวนี้2เส้นตัวเดิมมัน2เส้นตัวนี้มัน3เส้นนะ มันจะเป็นยังไงนะครับ ต่อกัน เพื่อนครับ ต่อสายหม้อแปลงเข้าไปนะสีแดงนะตัวนี้เครื่องนี้มันเป็นสีแดงนะ แต่อย่าลืมดูนะว่าสีไหนเป็นสีไหนด้วย นะครับทีนี้ก็เสียบปลั๊กไฟเข้าไปได้ดูไฟออกนะครับไฟออกจากหม้อแปลงนะครับเพื่อนๆครับตั้งมิเตอร์10โวลต์ AC แบบนี้นะ นะครับแล้วก็ดูเส้นสีขาวนะเส้นสีขาวแล้วก็เส้นสีฟ้านะ เท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับได้6กว่าๆนะ6เท่าไหร่นะ 6.5 นะ 6.5 นะเพื่อนนะ 6.5 นะครับ เพื่อนๆอย่าหลงอย่าลืม ไปเอาสีฟ้าของเดิมเขาสีฟ้านะ2เส้น ไอ้หม้อแปลงใหม่ของเรานี่สีฟ้าเนี่ยมันมีสีขาวด้วยมันเป็น3เส้นเนี่ยเอาฟ้ากับฟ้าไม่ได้นะมันจะเกินแล้วนะทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ นู่นนะ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะช่างวิทย์ มันก็ต้องเป็นแบบนี้ดิ อุปกรณ์เสริมมา นี่นะ เพื่อนครับ ในกรณีที่หม้อแปลง2สายมันก็จะเป็นแบบนี้นะสัญลักษณ์ของเขานะครับไฟเข้ามามีขดลวดแบบนี้ แล้วเขาก็จะเป็นแกนเหล็กอย่างนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะเขียนว่า 220 V ตัวนี้ก็จะเป็น 6.5 V แบบนี้นะเพื่อนอันนี้ก็คือในกรณีของหม้อแปลงลูกเดิมของเขา แต่ว่าทีนี้นะครับหม้อแปลงลูกใหม่นะครับลูกใหม่ของเราสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟเข้านะครับ เรามีแกนเหล็ก แล้วไฟออกก็จะเป็นแบบนี้นะ1ขด นี่ขดที่2นะครับนะก็จะเป็นแบบนี้นะ จะมี3เส้นแบบนี้ แต่เขาก็จะใช้สีที่แตกต่างกันไปในกรณีที่มี3เส้นแบบนี้สีนี้กับตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกัน ในที่นี้เป็นสีฟ้านะฮะตัวนี้ก็คือสีขาว มันก็จะเป็นแบบนี้นะ 6.5 V ตัวนี้0ตัวนี้ 6.5 V นะครับ หม้อแปลงเขาก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ ในกรณีที่ วัดไฟจากสีขาวมาสีฟ้านะก็จะได้ 6.5 วัดสีขาวนี้มาสีฟ้านี้ก็จะได้ 6.5 แต่ในกรณีที่วัดสีฟ้ากับสีฟ้ามานี่ก็จะได้เป็น 13 โวลต์นั่นเองนะครับ หม้อแปลงเขาต่างกันนะเพื่อนนะครับเห็นไหม นี่ก็คือที่มาที่ไปนะ ของหม้อแปลงที่เป็น 2 สาย แล้วก็3 สายนะครับ ทีนี้เราจะเอามาใส่กันได้เลยได้ไหม แน่นอนครับ เราเอาสีฟ้ากับสีขาวมา ก็ใส่ได้นะครับ ฟ้ากับขาวอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับ ดังแน่นอนนะไม่น่ามีปัญหานะครับดังได้แน่นอนนะครับ อย่างนี้นะครับ เอาฟ้ากับขาวนะ ถ้าฟ้ากับฟ้าก็จะเป็น13นะไฟมันจะเกินนะครับเอาฟ้ากับ ขาวนะครับ ทีนี้ลองเสียบปลั๊กนะครับ แน่นอนดังแน่นอนแหละนะ
เชิญตราตั้งนะครับ ก็จะเป็นคน